จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มาค่ะได้เวลาเจอกันนะคะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำชื่อตอนนี้
ชื่อดูเร้าใจมากเลยอะ
รักหลบซ่อน
<laughs> คือแค่รักที่ไม่มีใครรู้เนี่ยก็ฟังดูน่ากลัวแล้วนะคะแต่พอหลบซ่อนปั๊บคือมันจะต้องมีความผิดปกติมากๆอะค่ะถึงต้องหลบต้องซ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คำถามก็เข้ามาอย่างมากมายเช่นกันนะคะมาค่ะคนแรกเลยน้องจันวิมลนะคะหนูกับแฟนคบกันมาได้4ปีแพลนว่าจะแต่งงานกันแต่ในวันนัดถ่ายพรีเวดดิ้งฝ่ายชายไม่มาค่ะ
ค่ะ อ้าว
โทรมาบอกว่าไม่มาแล้วนะและปิดมือถือหายไปเลย
อืม
ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอค่ะหนีหายไปทั้งบ้านหนูเสียใจมากนะคะฝ่ายชายหายไป5วันหลังจากนั้นฝ่ายชายทักมาใน Facebook บอกว่าคงไม่ได้แต่งแล้วนะเพราะว่าญาติเนี่ยเขาไปดูดวงมา
อืม
แล้วป้าเขาบอกว่าเราอะทำของใส่เขา
อ้าว
จะหลอกเอาเงินเขาหลังจากนั้นฝ่ายชายบอกว่าถ้าอยากคบกันต่อต้องหลบหลบซ่อนซ่อนไม่ให้ครอบครัวเขารู้หนูควรต้องทำยังไงดีคะ
โอ้ย นี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ แค่วันถ่ายพรีเวดดิ้ง
ค่ะ
ถ้าเกิดมันหนีหายไปวันแต่งงานเนี่ยจะยุ่ง
ใช่ใช่
เหมือนที่เราดูข่าวกันนะพี่อ้อยเนาะ
ค่ะใช่เลย
แบบ วันหนึ่งแบบเจ้าบ่าวหายไปเฉยๆเลยแบบปล่อยให้เจ้าสาวยืนรอ
ค่ะ
ไม่รู้ใจคอทำด้วยอะไรจริงๆ
จริงแต่ทำไมไม่รู้นะหนูรู้สึกแบบพี่ไหมคะว่าผู้ชายเป็นคนที่รับผิดชอบความรู้สึกของครอบครัวเราน้อยมากนะ
อืม
เฮ้ยวิธีการของเขาง่ายมากเลยนะคะปิดเครื่องหนีอะแล้วหายไป5วัน
ค่ะ
ได้มาขอโทษพ่อแม่เราไหม
เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆนะ
ค่ะ
ก็ตอนก่อนมาขอก็คงจะมีการตกลงกัน
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรจะมาพูดกันตรงๆก็ยังดีกว่านี้อะ
ค่ะ
คือถึงขนาดว่าเหตุผลมันไม่
ใช
ค่อย่ เท่าไหร่ แต่ว่ามันอย่างน้อยมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง มานั่งคุยกันเพื่อจะแก้ปัญหากันก็ยังจะดีกว่าใช้วิธีหนีแบบนี้
คือบางทีการขั้นตอนของความรักอะค่ะอาจจะแต่งงานกันอยู่แล้วเอ้ยนี่ขอไปดูดวงหน่อยซิว่าดวงเธอเป็นยังไงไม่ใช่มาวันพรีเวดดิ้งแล้วแบบ
ค่ะ อืม
เฮ้ยเธอเขาบอกเธอทำของใส่ฉันฉันไปแล้วนะหนี
คือถ้าเชื่อหมอดูขนาดนี้ควรไปดูก่อนหน้านี้
ค่ะหรือให้หมอดูจิ้มเลยละกันว่าคนไหนเอาจริงๆนะคะถ้าเกิดจะเชื่อกันปักใจขนาดนั้นหรือถ้าแบบว่าเฮ้ยเธอทำของใส่ฉันอะแล้วติดต่อกลับมาทำไมถามจริงๆใช่ป่ะคะถ้าเกิดว่าฉันทำของใส่เธอจะหลอกเอาเงินเธออะ เธอเดินไปเลยไม่ต้องกลับมาค่ะไม่ใช่บอกว่าเออฉันกลับมานะแต่ถ้าจะคบกันอะต้องหลบๆซ่อนๆไม่ให้ครอบครัวรู้ เหมือนมันดูมีแผนการอะไรไม่รู้อะค่ะคือไม่รู้นะว่าพี่มองโลกแง่ร้ายไปหรือเปล่านะคะน้องจันวิมล
อืม
แต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับเขาอยากให้เราหลบๆซ่อนๆน่ะและใช้วิธีการทื่อๆโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ค่ะทุกคนถ้ามาใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะเธอต้องหลบๆซ่อนๆนะ น้องคะถามว่าหนูจะทำยังไงดีพี่อยากรู้ว่าหนูคิดยังไงกับเรื่องนี้ก่
อืม
อนที่จะไปถึงขั้นปฏิบัติตัวหรือทำยังไงกับเรื่องนี้
ค่ะ
หนูเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงหรือพี่อยากคุยกับน้องจริงๆนะ
ค่ะ มองข้ามไอ้แบบความรักอะ
ค่ะ
พี่เข้าใจคือน้องขนาดจะแต่งงานกันแล้วแปลว่าน้องต้องรักเขามาก
ค่ะ
จนถึงขั้นจะแต่งงานกันแต่ตอนนี้ลองมองข้ามความรักตรงนั้นไปก่อน
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำกับเราอะค่ะ คือพี่ไม่ติดเลยนะเรื่องครอบครัวเขาจะยังไงไปดูหมอมาอะไรใดๆๆก็ตามแต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวผู้ชายตัวคนกลาง
ค่ะ
เขาต้องมีสติสัมปชัญญะมากพอที่จะรู้ว่าการทำแบบนี้นั้นมันก่อให้เกิดผลอะไรกับหัวใจของเราหรือครอบครัวของเราบ้างอย่างที่พี่อ้อยถึงได้พูดเมื่อกี้ว่าการรับผิดชอบในความรู้สึกของคนทางฝั่งเราเนี่ยเขาไม่มีเลยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังแบบหยาบหยามหัวใจครอบครัวเราต่อไปด้วยการบอกว่าเออเธองั้นเรามาหลบๆซ่อนๆกันเถอะ
จริง ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ดูถูกหัวใจทั้งเราและครอบครัวเรามากเกินไป
ค่ะ
ถ้าหนูถามว่าหนูควรจะทำยังไงดี ถ้าหนูคิดสักนิดนึงอะค่ะพี่ว่าหนูจะรู้ทันทีว่าหนูควรทำยังไง
ค่ะนะแล้วคิดดูนะมาถึงขั้นถ่ายพรีเวดดิ้งแปลว่าอย่างอื่นน้องเตรียมแผนเตรียมอะไรทุกอย่างหมดแล้วอะจองโรงแรมเอ่ยการ์ดเกิดยังไง
อืม ค่ะ ก็น่าจะทำอะไรไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะแล้วอยู่ๆว่าที่ลูกเขยมาบอกว่า
ไม่แต่งละ
ลูกสาวอะทำของใส่ผมจะหลอกเอาเงิน อันไหนบ้างคือสิ่งที่ควรจะเดินหน้าต่อพี่ถามตรงๆเลยนะถ้าไม่นับเรื่องความรักน้องจะเดินหน้าต่อยังไงอะคะมันยากเหลือเกินวันนึงเกิดคบกันไป วิธีการแก้ปัญหาของผู้ชายคนนี้น้องเห็นแล้วนะคะว่าชอบทำอะไร
อืมค่ะ
หนีค่ะเกิดอยู่มาวันนึงเอาทำไมตามเขาไม่ได้อะ
เอาหลบๆซ่อนๆไม่ได้แล้วล่ะเพราะครอบครัวเขาบังเอิญรู้
ค่ะ
งั้นไปดีกว่า
หรือ หลบๆซ่อนๆไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ฉันต้องแต่งงานกับอีกคนนึงนะคะเพราะว่าพ่อแม่บอกว่าคนนี้ดวงสมพงษ์กันมาก
เออ ค่ะ
โอ้โห
น้องจะต้องไปเจอกับอะไรอีกมากมายในอนาคตนะน้องนะ
ค่ะคิดดีๆเพราะสิ่งนี้มันทำให้เราเห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่ว่าปัญหาครอบครัวของเขาคืออะไรหรือกล่าวหาว่าเรายังไงปัญหาคือคนที่เรารัก
ค่ะ ตัวเขานั่นแหละ <chuckles>
รับมือกับปัญหานี้ยังไงนะประหลาดเกินนะคะ
ค่ะ
นะ
น้องนันค่ะน้องนันบอกว่าหนูกับแฟนคบกันมาจะ4 เดือนแล้ว
ค่ะ
แต่ติดอยู่ที่เราคบออกสื่อไม่ได้บอกใครก็ไม่ได้ทำไมคะแฟนน้องเป็นซุปตาร์เหรอลูก
เพราะ ทำไมอะคะ <chuckles>
เพราะว่าแฟนของหนูเขามีแฟนอยู่แล้วโอ้
โอ้
และมีไม่กี่คนที่รู้ว่าหนูกับเขาแอบคบกัน
ค่ะ
หนูเหนื่อยใจมากกับสิ่งที่เราต้องมาปกปิดต้องมาผิดศีล หนูรู้สึกละอายมากแต่เขาก็ไม่เลือกสักทางตอนนี้หนูให้เวลาเขาอีก2 เดือนในการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใครถ้าเขาเลือกไม่ได้หนูขอเดินออกมาเองดีกว่าไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้วแต่เอาเข้าจริงหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างที่พูดไหมขอกำลังใจและก็แรงเชียร์จากพี่ๆด้วยค่ะ
พี่เชียร์สุดพลังเลยค่ะ
อืม
จริงๆน้องให้เวลาเขา2 เดือนน่ะ
ค่ะ
นานไปด้วยซ้ำจริงๆนะเพราะในที่สุดแล้วเรากำลังคบกับแฟนชาวบ้านอยู่นะคะ
ค่ะ
และเขาก็วางเราไว้เป็นคนที่ต้องหลบซ่อนน่ะแค่เนี้ยน้องนันก็น่าจะพอรู้แล้วแหละนะว่าสถานภาพของเราอ่ะเขาวางใครสำคัญกว่ากัน
อืม
เขามีแฟนแล้วเราออกสื่อไม่ได้เธอเป็นเงาเงาก็พอนะเอาไม่ให้เกียรติฉันสักหน่อยเหรอว่าฉันก็คือคนที่เธอรักไม่ใช่หรือ นะคะมีคนไม่กี่คนที่รู้ว่าเราแอบคบกันคนไม่กี่คนที่รู้เนี่ย เขาเห็นเราเป็นผู้หญิงแบบไหนคะที่ยังสามารถคบกับผู้ชายของคนอื่นได้ อย่าเพิ่งมองนะว่าโอ๊ยเขาก็เปิดตัวหนูกับคนไม่กี่คนของเขานะคะ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เขามองเข้ามาเขาสามารถดูถูกผู้หญิงอย่างเราได้เลยนะว่าดูผู้หญิงคนนั้นดี รู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายมีแฟนแล้วยังแอบคบได้เลยอ่ะ
อืม ค่ะนั่นน่ะสิแล้วเขาก็ไม่เลือกสักทางพี่ว่าเขาก็ไม่เลือกหรอกค่ะเพราะทางโน้นก็ยังอยู่ดีทางนี้ก็อยู่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าไอ้การที่บอกว่าให้เลือกให้เลือกใช้เวลาหน่อยขอรอเวลาหน่อยอะ
ค่ะ
ทุกรายแหละก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ยิ่งหนูยอมได้นานเท่าไหร่ก็ต้องยอมไปเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้2 เดือนที่ให้เนี่ยมันจำเป็นอยู่หรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ก็ดูเขาก็ชัดเจนเนาะที่จะปกปิดเราอยู่แบบนี้
ค่ะ
เนาะคือพี่เข้าใจน้องว่ามันก็ต้องใช้พลังในการเดินออกมาเพราะว่าน้องก็ดันรักเขาแหละ
ค่ะ
นะคะแต่ สิ่งที่ต้องคิดก็คือมองไปข้างหน้าไกลๆ
ค่ะ
ทำไมพี่อ้อยพี่ฉอดถึงพูดเสมอว่าแฟนคนอื่นอย่ายุ่งแฟนคนอื่นไม่ยุ่งเพราะว่ายุ่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายคนเสียใจที่สุดอ่ะมันก็ต้องเป็นเราอยู่ดีนั่นแหละ
และน้องนันเชื่อป่ะแปลกดีที่สังคมไทยมักมองแบบนี้พี่ว่าเห็นเสมอเลยจะเป็นเรื่องดาราหรือใครก็ตามที ด่าผู้หญิงก่อน ผู้หญิงยอมได้ยังไงอ่ะเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ เขามีแฟนอยู่แล้วยังจะมาแย่งใช้คำนี้
อย่างเงี้ยกลายเป็นผู้หญิงของเราแย่ไปเลยและถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามผู้ชายกลับไปคบกับผู้หญิงของเขา เรายิ่งถูกด่าหนักขึ้นไปอีกว่า
อืม
เป็นไงล่ะคือเดี๋ยวนะคะความผิดไม่ได้อยู่ที่ผู้หญิงที่มาอีกคนนึงนะหลายๆครั้งที่เราก็ถูกหลอกมาเป็นมือที่3คนกลางก็ผิดแต่เมื่อวันนี้น้องตั้งคำถามนี้เข้ามาพี่ก็เลยอยากจะให้น้องเป็นคนที่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหลายครั้งที่เราให้สิทธิ์เขาเป็นคนเลือกไหนตกลงจะเลือกใครเขาไม่มีสิทธิ์จะได้เลือกด้วยซ้ำเพราะเขาคือคนทรยศทรยศทั้งเราและทรยศทั้งแฟนเขาเราคือคนซื่อสัตย์ค่ะน้องนันเราเลยต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกจะให้เขาเดินหน้าต่อไปในชีวิตเราได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ว่าไปนั่งรอๆแล้วดูซิว่าเราจะเป็นคนแขวนลอยแขวนลอยๆเอาไว้เพื่อจะดูว่าเขาจะเลือกเราไหมไม่ว่าจะเลือกใครคนนั้นต้องบอกว่าจะโชคร้ายที่สุดอะต่อให้เขาเลือกหนูด้วยหนูจะไม่ระแวง
หนูก็จะกลายเป็นคนโชคร้ายไป
ใช่ค่ะหนูต้องระแวงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ปะคะหรือถ้าให้เขาเลือกคนนั้นคนนั้นก็น่าสงสารอีกแบบนึง
ใช่ ค่ะ
นะคะ
ผู้ชายแบบนี้นะไม่ว่าเขาเลือกใครคนนั้นก็ซวยทั้งนั้นแหละ
<laughs> หนูใช้คำว่าโชคร้ายพี่ฉอดใช้คำว่าซวยซึ่งชัดเจนค่ะ
<chuckles> พี่เป็นคนพูดตรงค่ะพี่อ้อย
จริงๆจริงๆ
ค่ะ
นะคะและคนบางคนไม่ได้เป็นของรางวัลที่สูงค่าที่เราควรจะแลกมาด้วยความอดทน
อืม ค่ะ
น้องยอมอดทนอีกตั้ง2 เดือนแน่ดูสินะคะ
คืออดทน2 เดือนน้องก็ต้องเสียใจไปอีก2 เดือนน่ะ
ท่านเอง
ยืดเวลาการเสียใจของตัวเองไปอีก2
ค่ะ
เดือนแต่ก็เอาเถอะค่ะ2 เดือนก็2 เดือนถ้าน้องคิดว่าน้องจะใช้เวลาในการทำใจ
ค่ะ
นะพี่อ้อยพี่ฉอดมีกำลังใจให้อยู่แล้วมีแบบเสียงเชียร์แบบแรงเชียร์เต็มที่อยู่แล้วขอให้น้องทำได้แล้วกันเพราะว่าในที่สุดแล้วอะค่ะก็ตัวของน้องเองแหละเนาะในการที่เราจะต้องมีโอกาสที่ได้เจอใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่รักกันจริงแล้วก็ไม่ดูถูกคุณค่าความรักของเราแบบนี้
ค่ะนะคะ
นะ
น้องตั้มค่ะส่งคำถามนี้บอกว่าเรื่องมีอยู่ว่าผมคบกับแม่ม่ายได้6 เดือนเขามีเงื่อนไขที่ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดคือ รักของผมกับเขาต้องไม่ให้บ้านแฟนเก่าเขารู้
หือ
ซึ่งแฟนเก่าเนี่ยเขาเสียไปแล้วนะคะ3 ปีละ เขาอยู่ดูแลแม่แฟนเก่าเพราะแม่แฟนอยู่คนเดียวอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้ามาอยู่กับผม4 วันแล้วคือผมอยากแสดงตัวตนผมให้บ้านนั้นรู้บ้างเพราะผู้หญิง2 คน มันทำอะไรลำบากคืออะไรนะคะ
อ๋อหมายถึงว่า ตัวน้องผู้หญิงอะอยู่กับแม่ของสามีเก่า
ก็คือเป็นผู้หญิง2 คน
อืม
ผมก็แค่อยากเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปปกป้องเขาได้ด้วยผมเลยอยากหาวิธีบอกให้เขารู้ว่าผมอยากดูแลเขาและผมสามารถดูแลเขาได้นะผมควรทำยังไงดีอุ้ยแต่มันมาจากความหวังดีนะน้องตั้มเนาะ
ค่ะ
คือแฟนของน้อง
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องผู้หญิงอะเขาตกลงอะไรยังไงกับใครไว้ถึงขนาดว่า
ค่ะ
แม่ของแฟนเก่าซึ่งเสียไปแล้ว ก็คือเขายังดูแลกันอยู่
ค่ะดูแลแม่แฟน
ดูแลแม่แฟนเก่าแต่ก็
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นไม่เป็นไรแต่ ไปมีกติกาอะไรไว้ว่าบอกไม่ได้ว่าตัวเองจะมีแฟนใหม่
ค่ะ
ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะคะที่
ค่ะ
ก็ไม่ได้นอกใจไม่ได้แบบอะไรเลยนะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็แฟนเสียชีวิตไปแล้วอะแล้วการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายร้ายแรงอะไร
ใช่ ค่ะชีวิตต้องเดินหน้าต่อไง
อืม
นะคะแต่นั่นแหละน้องตั้มเราใช้มาตรฐานไม้บรรทัดเราไปวัดเขาไม่ได้ว่าทำไมเขาไม่คิดแบบเราตั้มก็แค่สื่อสารกับแฟนของเราอะค่ะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยากจะบอกมันคือแค่นี้นะแต่ถ้าเขายังคงยืนยันว่าเฮ้ยไม่ได้ไหมอะเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าในเมื่อเขามีเงื่อนไขแบบนี้เรารักเขามากพอจะ ทำตามเงื่อนไขเขาไหม
ค่ะเรียกว่ามันเป็นเงื่อนไขของคนแต่ละคนละกันเวลาจะไปรักใครสักคนหนึ่งมันจะมีเงื่อนไข
นะคะ ค่ะ
บางคนเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกติด
ค่ะ
เงื่อนไขคือเรารับลูกติดของเขาได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
งั้นอันนี้ก็คือมีแม่แฟนเก่าติดมาด้วยแต่แถมปัญหาคือไม่ได้ติดมาแบบคือน้องก็พร้อมจะดูแลนะแต่เขากลับดันบอกว่าไม่ให้บอก
อืม ค่ะ ไม่
ให้ปิดเป็นความลับ
บอกที่บ้านเขาค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็แปลกอยู่
ค่ะ
ค่ะแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วอะเขาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเราล่ะ เราจะอยู่แบบนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะจริงๆมันมีอีกตั้งหลายวิธีค่ะตั้มสมมติถ้าเราคุยกับแฟนเนี่ยแฟนเองอาจจะไม่ได้บอกหรือแนะนำก็ได้ว่าคุณแม่คะนี่คือแฟนใหม่ของหนูค่ะมันก็มาจากลักษณะของเพื่อนซึ่งแฟนเราสามารถบอกกับคุณแม่ก็ได้ว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงกันอยู่2
นะ
คนเองอะนะแม่เนอะพอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่หนูสนิทอะถ้าเกิดมีอะไรปั๊บหนึ่งอะเขาก็สามารถเข้ามาดูแลเราได้
ค่อยๆใช้วิธีไหลๆไป
ใช่
อืม
และเชื่อเถอะว่าคุณแม่ก็จะพอรู้
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าบังเอิญว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยห้ามเลยและตั้มรู้สึกว่าอยากอยู่ต่อ ถ้าเจตนาของน้องคือผมอยากดูแลเขาบ้างมีอีกหลายวิธีค่ะน้องก็เปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแล้วกันเผื่อเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้คืออันเนี้ยมันมีหลายสเต็ปนะคะหลายครั้งที่การแก้ปัญหาไม่ได้ใช้แค่วิธีใดวิธีหนึ่งอาจจะมีแบบนั้นอาจจะมีแบบนี้หรืออาจจะต้องมีแผนสำรอง2 3 4เอาไว้นะคะ
ค่ะ คนต่อไปเป็นน้องโอมนะคะ
ค่ะ
น้องโอมบอกว่าคบกับแฟนมา6เดือนเขาไม่ให้เราเปิดตัวเลยครับในโซเชียลผมยังถูกสั่งไม่ให้กดไลค์เลย เขาบอกว่าที่บ้านเขายังไม่อยากเขามีแฟนเอามากดไลค์แล้วมัน
<laughs> เป็นแฟนแล้วเหรอ
เป็นแฟนแล้วเหรอ
ค่ะ
ถ้าบ้านเขารู้อาจจะต้องเลิกกันนะซึ่งเขาบอกว่าเขาขอเวลาอีกสักพักซึ่งผมไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนผมควรทำยังไงดีพี่ว่ามันแปลกน้อง
แค่กดไลค์เองอะแต่6เดือนค่ะโอม คำว่า6เดือนคืออะไร6เดือนคือมันยังเป็นระยะเวลาที่เราได้มีโอกาสได้ดูใจเขาเหมือนกันนะคะว่ายังไงหรอตกลงต้องปิดฉันไปถึงขนาดไหน6เดือนยังปิดตัวฉันอยู่เลยยังซ่อนฉันอยู่เลยเดือนที่7อะไรยังไงหรือแม้แต่1ปีแล้วนะซ่อนถึงขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้โอมเองก็มีโอกาสในการดูและคัดเลือกเขาเหมือนกันว่าในที่สุดแล้วเขารักเราจริงๆหรือแค่เป็นสิ่งที่เขาต้องซ่อนเอาไว้ นะคะวันนี้เราคงไม่สามารถที่จะบอกว่าเปิดตัวเดี๋ยวนี้เปิดตัวเดี๋ยวนี้เพราะสิ่งที่เรามักจะคุยกันเสมอคือเราเลือกฝ่ายเดียวไม่ได้ เราต้องดูเหมือนกันว่าเขาเลือกยังไงจะบอกใครๆว่ามีเราได้เมื่อไหร่เพียงแต่แค่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นความจริงตรงนั้นโอมต้องถามตัวเองเหมือนกันว่ายอมรับความจริงข้อนี้ได้ไหมว่า เขาไม่มีทางเปิดตัวเราหรือเฮ้ยสักพักหนึ่งก่อนก็ได้มั้งดูกันไปเรื่อยๆให้ความรักของเราแข็งแกร่งมากพอดูแลกันและกันอย่างเต็มที่ที่สุดและดูซิว่าความรู้สึกของคนสองคนจะเคลื่อนตัวไปทางไหนเพราะตามธรรมชาติของความเป็นปกติอะค่ะเวลาเรารักใครเราจะไม่อยากให้คนอื่นๆเข้ามาทับที่เราและหนึ่งในวิธีเหล่านั้นคือการประกาศ
อืม
ค่ะ
ค่ะพี่แอบติดนิดเดียวเองแหละจริงๆความสัมพันธ์ของคนมันก็มีเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนาะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเอาต่อให้แบบใส่ถ่ายรูปลงคู่กันนะพี่อ้อย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแฟนกันเลย
จริง
ก็มีคนเขาถ่ายรูปกับเพื่อนกับ
ค่ะ
ใครต่อใครเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะนะคะแต่ทำไมเขาถึงได้แบบดูกลัวเกินเหตุไปนิดนึง
ค่ะ
ก็เลยแอบทำให้แบบแอบนิสัยไม่ดีแอบระแวงสงสัยแต่อย่างที่บอกแหละน้องโอมในที่สุดแล้วความจริงก็จะเป็นความจริงวันยังค่ำอะค่ะ
อืม
เอาง่ายๆแค่เงื่อนไขของเวลานะ
ค่ะ
ถ้าเราแบบอ่ะลองดูก็ได้ถ้ารักเขามากลองดูดูซิเวลาสักแค่ไหน
ค่ะ
แล้วมันต้องไปถึงไหนนะที่พ่อแม่เธอจะยอมรับและทำใจได้กับการมีแฟนของเธอ
อืม ค่ะ
หรือว่าฉันจะต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิต ก็ต้องรอดูแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจก็ได้นะวันนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของการตัดสินใจก็ได้
ค่ะ นะคะ ค่ะนะคะแต่แปลกนะบางคนชอบอยู่ในความเป็นความรักที่แบบค่อนข้างหลบซ่อนในบางคนนะคะ
นะคะ อืม
มันรู้สึกมันมีความเร้าใจอะไรบางอย่างแต่ความเร้าใจนั้นมันไม่ได้ทำให้สุขใจในระยะยาว
ค่ะ
นะคะอันนี้ค่ะน้องการหนูเลิกกับแฟนเก่ามา7เดือนแล้วก่อนจะมาคุยกับคนนี้ได้2เดือนแล้วเขาก็ขอคบกับเราไปไหนมาไหนด้วยกันปกติแต่ที่เรายังรู้สึกไม่สบายและคิดมากคือไม่สบายตัวและคิดมากคือแฟนเราคบกับเราแต่ไม่เคยบอกเพื่อนเขาเลยว่าคบกับเรา ไม่ตั้งสถานะด้วยเหตุผลว่าแฟนคนนี้เป็นรุ่นน้องกับแฟนเก่าของเรา เขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า แหมเอาแฟนแบบรุ่นพี่นะต่อให้เป็นแฟนเก่าก็ตาม
อืม ค่ะ
และเขาสนิทกันมากด้วยเขายังไม่กล้าคบกับเราแบบเปิดเผยค่ะเพราะเหตุนี้เราก็เลยลองพูดกับเขาแล้วนะเขาก็แบบฟังแล้วก็นิ่งไปสักแป๊บแล้วก็บอกรักเราเข้าใจว่าที่ทำเนี่ยคือไม่อยากให้เราคิดมากก็เลยทำเป็นบอกรักกลบเกลื่อน <laughs> คือการบอกรักนี่มีบอกรักกลบเกลื่อนด้วยนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
เราก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เลิกพูดเรื่องนี้ไปตอนนี้คิดทุกวันเลยค่ะว่าเราควรจะทำยังไงเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกพร้อมที่จะชัดเจนกับเราให้คนอื่นเห็นสักทีทำยังไงดีคะพี่ๆยังเป็นหลักเดือน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้ว2 เดือนเองนะน้องจะรีบไปไหนเพราะว่าอย่างนึงค่ะ ตัวแฟนของน้องคนปัจจุบันยังแอบเกรงใจคนเก่าของเราอยู่เลยอะคือความเกรงใจเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราก็ไม่ได้คบซ้อนไงเราเลิกกับคนเก่าแล้วแต่บางทีเลิกกันเร็วไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไวไป เราก็อาจจะแคร์หัวใจคนเก่าน้อยไปหน่อยเหมือนกันนะน้องการใจเย็น
ค่ะ พอมีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวอะค่ะก็คือเพิ่งคุยกันมา2เดือนอย่างที่บอกแหละ
ๆค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่แบบ2เดือนปุ๊บแล้วผู้หญิงเคลื่อนตัว เดินไปบอกว่าเธอเปิดเผยฉันสักทีสิเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็แอบรู้สึกนิดนึงเนาะว่าผู้ชายอาจจะแอบรู้สึกเบาๆว่าเฮ้ยเหมือนถูกบีบบังคับให้ปรากฏตัวอย่างไวในขณะที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่ความแคร์
ค่ะ
เพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่อยู่นะคะงั้นพี่ว่ายังอาจจะต้องน่าจะต้องใช้เวลาไปอีกสักหน่อยก่อนได้เนาะเพียงแต่ว่าน้องการก็เอาอย่างนี้ดีไหมคะอย่าเพิ่งทำอะไรที่เอาแต่ใจอะ
ค่ะ ค่ะ
ลองเป็นแฟนให้ดีที่สุดในสภาพแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้ก่อนเราลองใช้เวลากับคนสองคนกันแบบให้แบบเป็นแฟนดูแลกันอย่างดีที่สุดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวพอเวลามันเคลื่อนตัวไปอีกหน่อยนึงเราจะรู้สึกว่ามันมีเหตุผลเพียงพอละสำหรับการที่เราจะได้บอกใครๆสักทีนึงเนี่ยให้มันค่อยๆเป็นไปตาม step อะพอมันเร็วอะพี่ยังแอบรู้สึกนิดนึงว่าน้องการพยายามเร็วไปหน่อย
ค่ะ
งั้นไอ้การที่จะบอกว่าพี่คบกับเขาแล้วทำไมเขาถึงได้ไม่เปิดเผยสักที2เดือนมันเร็วไปนิดนึงอะน้อง
ใช่ค่ะยังไม่ต้องนับว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่สนิทกับแฟนเก่าเรานะ
อืม
เอาแค่ว่าเขามั่นใจแล้วหรือยังว่าเขาชอบเราอะ
ค่ะ
2 เดือนยังไม่รู้เลยนะคะเอาจริงๆ
อืม
คือชอบไหมอ่ะก็ชอบมั้งแต่รักไหมไม่รู้ว่ายัง
แต่พอเราพุ่งตัวเปิดเผยฉันสิว่าฉันเป็นแฟนเงี้ย
ค่ะ
มันแอบดูแบบน่าอึดอัดใจเบาๆ
ค่ะ
แล้วเขาอาจจะมีความอึดอัดใจอยู่ว่าแบบผู้หญิงคนนี้ทำไมรวบรัดตัดความกับฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ นะคะบางทีมันไม่อยู่ที่ประกาศหรือไม่ประกาศมันอยู่ที่คนสองคนน่ะรักกันมากพอขนาดนั้นแล้วหรือยังการใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะและหนูเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาแค่7 เดือนเอง
อืม
ใครจะไปรู้ว่าคะไม่แน่นะแฟนใหม่อาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเดี๋ยวนะเธอเลิกกันไปแล้วเพิ่ง2 เดือนเพิ่งมาคบกับฉันน่ะ
เออ
เธอมีฉันจริงๆแล้วหรือเปล่าหรือแค่คบกับฉันแค่แก้เหงาจากคนเก่าเป็นไปได้หมดเลย
ค่ะ เขาอาจจะอยากต้องการเวลา
ค่ะ
ก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
น้องเมย์ค่ะน้องเมย์บอกว่าไม่รู้ว่าหนูคิดมากไปไหมคือหนูกับแฟนคบกันมาครึ่งปีแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่มีตัวตนในสังคมเขาเลยเหมือนคบกันรู้แต่ที่บ้านเขาพ่อแม่พี่เพื่อนเขาก็รู้ไม่กี่คนคือเขาไม่เคยพาเราไปแนะนำให้เพื่อนรู้จักเพื่อนเขามีใครบ้างเรายังไม่รู้เลยไม่เคยเอารูปเราลงโซเชียลไม่เคยถ่ายรูปเรา เรารู้สึกว่าเขากำลังปิดบังเราจากใครใน Facebook อยู่ แต่เราก็ไม่เคยบังคับให้เขาลงนะคะ แต่มันแอบน้อยใจ เคยเคลียร์กันแล้ว เขาก็บอกว่าอยากให้ดูกับการกระทำของเขามากกว่า แต่การกระทำคือเหมือนเขาคบหนูไว้ในกรอบสี่เหลี่ยม บางทีหนูก็รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่แบบนี้แล้ว หนูควรทำยังไงดี
น้องเมย์
อันนี้ครึ่งปี
ใจเย็นเพราะเขาก็เปิดตัวหนูกับพ่อแม่และพี่นะ
และเพื่อนบางคน
<laughs> ใช่ค่ะหนูบอกไม่ค่ะหนูอยากให้รู้อีกก็คืออยากให้ประกาศในโซเชียลด้วยคือเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่ะคือวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าโลกโซเชียลกลายเป็นโลกที่หลายๆคนให้ความสำคัญนะคะให้ความสำคัญได้ก็ดีแต่บางทีมาตรฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในเมื่อวันนี้เขายังบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนก็แล้วกันยังอยากจะปิดบังน้องก็อย่าเพิ่งคิดมากไปถึงขั้นว่าเขาซ่อนเราจากใครใน Facebook หรือเปล่าคะ แต่ถ้าน้องมองอีกมุมนึงอะค่ะน้องมาไกลจากคนอื่นๆตั้งเยอะนะในบางคนเพราะอย่างน้อยพ่อแม่เขาก็รู้จักเราโลกแห่งความเป็นจริงมีเราอะแค่โลกในโซเชียลยังไม่พร้อมจะประกาศก็รอดูสักตั้งมันไม่เห็นจำเป็นต้องรีบแล้วก็ปิดทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ปิดการขายวันนี้ว่านี่ไงเราเป็นแฟนกันจริงจังแล้วอย่าพึ่งค่ะใจเย็นๆมีคนเยอะมากรักแป๊บเดียวก็ประกาศและมาค้นพบที่หลังว่าอุ้ยเขามีหลายแต่แอคเคาท์ค่ะคนเราถ้าจะซ่อนซ่อนได้อีกหลายวิธีมากไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ
นะคะยังคงต้องใช้เวลาในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างดีและเต็มที่ที่สุดในฐานะแฟนก่อน
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะในโลกโซเชียลอะ สักวันหนึ่งถ้าเกิดมีความลับอะไรที่เขาซ่อนไว้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เจอ
โอ้สบายมากเลยอะ
ใช่ปะคือแทนที่จะมาแบบคิดว่าเธอต้องเปิดแบบ
ค่ะ
อุ้ยมีหลายๆคนนะคะใช้วิธีเป็นนักสืบเอาเอง
ไป search เลยค่ะ
<chuckles> ค่อยๆหาไปเรื่อยๆบางคนไปไล่ถึงขนาดว่ามีใครบ้างที่แบบไปกดไลค์กดแชร์อะไรของเขาบ้างกดหัวใจอะไรใดๆนั้นแล้วก็ไล่ตามไปจนตามเจอกันก็มี
ค่ะ ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วอย่างที่บอกอะค่ะน้องเมย์ พี่ก็ยังรู้สึกอยู่ดีเมื่อกี้2เดือนอันนี้6เดือนเนอะในเวลาแค่นี้นั้นเนี่ยบางทีเรายังคาดหวังอะไรแบบไปมากมายมหาศาลขนาดนั้นไม่ได้
อืม ค่ะ
น้องก็บอกว่าน้อยใจ น้องก็แบบรู้สึกว่าแบบทำไมเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นความคาดหวังอาจจะทำให้ความรักเราพังได้ถ้าเราคาดหวังเกินสเต็ปเวลาไปหน่อยนึง
อืม ค่ะ ค่ะบางทีนะไม่รู้สิยิ่งเป็นผู้หญิงอันนี้พี่อ้อยเชื่อเองในส่วนตัว ยิ่งปิดเรื่องนี้ไว้ก่อนก็ดีนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งให้รู้สึกว่าประกาศเร็วๆอะค่ะคือยังคงเป็นคนที่มีความเชื่อแบบคนรุ่นก่อนๆว่าเวลาเราเปลี่ยนแฟนบ่อยๆอะภาพที่ออกมามันก็จะดูเป็นแบบว่าเธอดูไม่ค่อยจริงจังกับใคร
อันนี้ในมุมตรงกันข้าม
ค่ะ
กับคนที่จะมองเรา
ใช่ใช่ค่ะเขาอาจจะมองเราแบบเอาเปลี่ยนแฟนอีกแล้วเหรอเอาภาพก่อนไม่ใช่คู่กับคนนี้นี่นาเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา2เดือนอย่างที่ก่อนหน้านี้6เดือนมันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่แบบเดี๋ยวรอก่อนฉันก็ยังไม่ชัวร์เธอเหมือนกันไม่ใช่ว่าเธอไม่ชัวร์ฉันอย่างเดียวนะฉันก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่ายังไม่ชัวร์มั้งกับคนนี้ รอเวลาสักตั้งก่อน ประกาศตัวเนี่ยไม่ยากหรอกค่ะ แต่ประกาศแล้วอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องรับมือกันยาวๆ อย่างน้อยที่สุด บ้านเขา พ่อเขา แม่เขา พี่เขา รู้ว่ามีเราในชีวิตของลูกเขา
ค่ะหรือบางทีการที่แบบร้องขออยากจะแบบปรากฏตัวตนในโซเชียลใดๆแล้วก็ร้องขอเขาอะพี่ว่าเราทำตัวให้มีคุณค่าพอที่เขาอยากจะเปิดตัวกับเราอะน่าจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
นะ น้องกบค่ะ เราสองคนรู้จักกันสมัยม.ปลายค่ะ จนตอนนี้เขาจบปริญญาตรีแล้ว เราก็คุยกันมาตลอดนะคะ แต่ตลอดเวลา 6 ปีที่ผ่านมา เหมือนเราเป็นแค่คนคุยๆ เขาไม่ยอมเปิดตัวเราแบบแฟน คือที่ผ่านมาหนูก็โอเคนะ กับสถานะนี้มาตลอด แต่นานๆไปมันรู้สึกเหมือนหนูไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ จนบางครั้งก็รู้สึกน้อยใจบ้าง เวลานานขนาดนี้เขาก็ไม่ชัดเจนกับเราสักทีควรถอยดีไหมคะ เริ่มเหนื่อยแล้ว รู้สึกไร้ค่ามาก ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าตันไปหมด
อันนี้6ปี
อ่ะ
อันเนี้ยเริ่มคนละโจทย์กับเมื่อกี้นี้ละ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ เริ่มเห็นด้วยกับกบเหมือนกันว่า อะไรอ่ะ 6 ปีนี้เนี่ย
นานไปละ
ใช่ค่ะ เหมือนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ไอ้คำว่าไม่ค่อยสำคัญเนี่ย พี่อยากรู้รายละเอียดเหมือนกันนะคะ ถ้าได้นั่งคุยจะถามว่า ไอ้คำว่าไม่ค่อยสำคัญคืออะไรนะคะ คือพอน้อยใจแล้วน้อยใจแล้วได้แสดงออกไหมว่า เฮ้ยเธอ เราเริ่มรู้สึกเหมือนกันนะว่า เรามีกันและกันในอนาคตไหม เข้าใจว่าปัจจุบันสำคัญ แต่เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราคงไม่ได้คบกันเรื่อยเฉื่อย เพียงเพื่อจะไปเลิกกันในวันหน้า แล้วก็บอกว่าเออที่ผ่านมาไม่ใช่ตั้งนานแล้วอะ แต่วันนี้เราอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง น้องคะรู้จักกันตั้งแต่ม.ปลาย น้องผ่านช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะต้องไปได้เจอสังคมใหม่ๆ
ค่ะ
จนจบปริญญาตรีแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้มันน่าจะเป็นระยะเวลาที่นานพอที่เราอยากรู้เหมือนกันว่า แล้วยังไงต่อในความสัมพันธ์ของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าน้องคิดว่าแบบเอ้ยควรถอยดีไหมคะ แปลว่าทำใจไว้บ้างแล้วเนอะว่าอยากจะถอยแต่ก่อนถอยอะค่ะเอาให้มันชัดๆไปก่อนคุยกันให้ชัดๆก่อนเนาะ
ค่ะ
ถามกันชัดๆไปเลยว่า6ปีที่ผ่านมานั้นมันเป็นยังไงแล้วเราจะวางแผนการสำหรับยังไงคือ6ปีมันนานมากพออะค่ะ
ค่ะ
ที่จะวางแผนการอนาคตร่วมกันแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันจะยังไงล่ะในขณะที่วันนี้6ปีแล้วมันยังดูเหมือนแบบ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย
อืม
นะคะผู้หญิงคนหนึ่งกับอนาคตชีวิตความรัก6ปีมากพอที่เราจะ
ค่ะ
ถามพี่บอกพี่ไม่เรียกคำว่าร้องขอแล้วกันถามก่อนว่าเขาคิดอะไรยังไง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิด6ปีแล้วเขายังบอกว่าก็
คบไปเรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยอะไรพี่ว่ากบต้องคิดแล้วแหละว่าเฮ้ยจะอยู่หรือจะไป
ค่ะ
นะรอฟังคำตอบเขาค่ะเพราะว่าเวลาเราตั้งคำถามแล้วเขาตอบมามันทำให้เรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
ค่ะ
หรือเขามีวิธีคิดอย่างไรแล้วเราค่อยตัดสินใจแล้วกันว่าเราจะอยู่กับคนที่มีวิธีคิดแบบนี้ตลอดไปได้จริงๆหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะ
นะคะ
สุดท้ายของตอนนี้น้องพศค่ะ
ค่ะ
น้องพศบอกว่าแฟนหนูไม่กล้าเปิดตัวหนูเขาบอกว่าเกรงใจแฟนเก่า
อืม
เหมือนเขายังแคร์กันอยู่
ค่ะ
ยังไม่อยากให้แฟนเก่าแล้วก็ครอบครัวแฟนเก่าเขารู้ว่าเขามีคนใหม่แล้วหนูรู้สึกอึดอัดมากค่ะจะเคลียร์กับเขายังไงดี
เขาเกรงใจคนเก่าแล้วไม่เกรงใจเราเหรอคะ ถ้าเกรงใจคนเก่าขนาดนั้นอย่ามีแฟนสิ อย่ามีแฟนแล้วก็ปกปิดเอาไว้ช่วยเห็นแก่หัวใจของคนใหม่ด้วยนะคะเวลาเรารักใครเราให้เกียรติคนนั้นรักใครดูแลหัวใจและความรู้สึกของคนคนนั้นแต่พอมีแฟนใหม่ปั๊บเฮ้ยเธอซ่อนตัวไปก่อนนะ
ค่ะ
เราไม่อยากให้แฟนเก่ารู้เป็นใครก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าแฟนเก่ายังมีผลต่อใจเธอขนาดนั้นน่ะแล้วมามีฉันทำไม
อืม
ใช่ป่ะคะน้องพศเนาะคือวันนี้หนูรู้สึกอึดอัดอยากจะเคลียร์กับเขาพี่ว่าก่อนที่จะไปเคลียร์อะไรเนี่ยถามกันตรงๆว่า ถ้าคนเก่ายังอยู่ในใจขนาดนั้นน่ะยังไม่ต้องมีเราไหมล่ะเอาไว้ให้เธอเคลียร์กับคนเก่าได้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมีกันก็ได้นะ
ค่ะคือแคร์นอกจากแคร์แฟนเก่าแล้วยังแคร์ไปถึงครอบครัวแฟนเก่าด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่อยากให้แฟนเก่าแล้วก็ไม่อยากครอบครัวแฟนเก่ารู้ก็แค่ถามตรงๆว่า
ค่ะ
แล้วเธอไม่แคร์หัวใจฉันกับครอบครัวฉันบ้างเลยเหรอ ในขณะที่เธอแคร์ไปถึงครอบครัวแฟนเก่าเลยนะ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวแบบจะรู้ว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วแล้วครอบครัวฉันล่ะ
ค่ะ
เธอก็มาคบกับฉันเดินไปเดินมาเป็นแฟนฉันโดยที่แบบแล้วพ่อแม่ครอบครัวฉันเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรหรือไงที่เธอมาปิดฉันไว้แบบนี้
ค่ะ
นะคะก็ลองถามกันดู ย้ำอีกทีคำตอบของเขาจะทำให้เรามองเห็นและรู้จักเขามากขึ้น
ค่ะบางทีไม่ใช่รู้จากคำตอบนะคะแค่ดูจากปฏิกิริยาและการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็พอจะรู้แล้วล่ะว่า
ค่ะ
ว่าเธอช่างเป็นคนที่หนีปัญหาไม่มีความหนักแน่นหรือแม้แต่เธอแคร์หัวใจฉันน้อยมากเลย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วค่อยตัดสินใจค่ะว่าเดินต่อไหมพอไหมหรือถ้าจะเดินต่อให้เวลากันถึงเมื่อไหร่นะคะ รักแบบหลบซ่อน ในที่สุดค่ะความรักเป็นเรื่องปกติธรรมดารักใครก็อยากบอกใครๆว่าฉันรักคนคนนี้ไอ้ประเภทว่ารักเธอแต่อย่าบอกใครนะ
อืม
ยังไงยังไงก็ชวนให้สงสัยว่าแล้วทำไมต้องซ่อนฉันเอาไว้ล่ะรักกันไม่ต้องประกาศบอกใครแต่ถ้าถึงขั้นซ่อนไว้จนไร้ตัวตนมันคงมีเหตุผลไม่ชอบมาพากลอยู่ในนั้น
ค่ะ
นะคะนะขอบคุณมากกับทุกคำถามเลยนะคะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของหลายๆคนผ่านคำถามเหล่านี้แหละ
ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ของพวกเราค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวด้วย
ค่ะอันนั้นจะเป็นแบบประเภทที่มีมานั่งคุยกันเลยนะคะเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วก็ได้คุยกันได้เรียนรู้วิธีคิดไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นแบบมีน้องๆเป็นแขกรับเชิญมานั่งคุยกันนะคะเป็นการคุยกันแบบตัวต่อตัวเลยแหละใครอยากพบอยากเจอกันก็มาเจอกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็เหมือนกันค่ะการที่เราได้ดูเราก็ได้เรียนรู้วิธีคิดไปกับคนที่เป็นแขกมาพร้อมๆกัน
ค่ะ
ก็อยากชวนไปฟังกันนะคะ
ค่ะ
search หากันได้ใน Apple Podcast ค่ะหรือว่าแอป Podcast ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เวลา search ก็หาคำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะแล้วเจอกัน
นะคะ ขอบคุณในการติดตามกันด้วยค่ะเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ